แม่คะบ้านเรามียาแก้เคล็ดเหลืออยู่บ้างไหมคะ
ก็น่าจะมีอยู่นะลูก เป็นอะไรล่ะเราอ่ะ
ก็หันเร็วแล้วก็แรงไปหน่อยอะค่ะ
เออจริง ๆ เลยเด็กคนนี้ไม่ระวังเลยเดี๋ยวแม่ไปดูให้
ขอบคุณค่ะ
อืม
ไงพ่อ
อืม ลูก แม่ ลูกเราโตแล้วนะ
ต่อแล้วสิพ่อ
ก็โตแล้วอะสิ ปีหน้าก็จะเบญจเพสแล้ว
อืม
แต่ว่านมไม่มา เอาตังค์พ่อไปทำนมไหมลูก เดี๋ยวพ่อให้ยืมก่อน
พ่อ เอาอีกแล้วนะเอาลูกอ่ะอย่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่บัตรเครดิตเดือนเนี้ย ยอดจะเกินวงเงินอยู่แล้วนะ
เออ แล้วตอนนั้นที่แม่ทำนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ ซิลิโคนหรือว่ายางมะตอย
อืม อืมพ่อที่สุดเลย
เออ
อืม
เออคุณพ่อคุณแม่คะแป๊บนึงนะคะ
ขัดตลอด
ค่ะพี่ปกป้องอืมเพนอาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะกำลังจะม้วนปากค่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะพี่ปกป้อง น้ำยาบ้วนปากที่ห้องใหม่มันแรง ร้อนแรง แล้วก็ลด
รสชาเขียวลูก
ชาเขียวค่ะพี่ปกป้องพี่ปกป้องพี่ปกป้องน่าลองดูนะชาเขียว
เออ แม่
หืม
ขอแห้งไหม
ไม่แห้ง
แม่จ๋า
ไม่ไม่ไม่
แม่
ไม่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 
แม่
ไม่ไม่
แม่มองตาพ่อสิ
ไม่ไม่
นิดนึง
ไม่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 ชอบกินชา
แม่ไม่รักพ่อแล้วอ่ะ
รักสิแต่อย่างเงี้ย
แม่ไม่รักพ่อแล้ว
ไม่เอาอย่างเงี้ยไม่เอา
พ่อเสียใจ
ไม่เอา
พ่อทนไม่ได้
ไม่เอา
แม่จ๋า
ไม่
กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับ แจ็ควันแพ็กกับรายการ VV Direct นะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ VV Direct ครับจูโด